ทำไมคะงานเลี้ยงวันเกิดท่านประธานกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
ฉันสั่งเสื้อสูทไว้แล้วกำลังจะไปเอาไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่สายแน่นอน
คุณนายคะ นี่เป็นผ้าไหมที่ดีที่สุด ทอด้วยมือและช่างฝีมือที่สุดยอดที่สุดเป็นคนตัดเลยนะคะ เชื่อว่าท่านประธานของคุณนายเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะกระดุมตรงนี้ดีมาก
สวัสดีค่ะฉันมารับเสื้อสูทที่สั่งตัดเอาไว้ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ คุณภาพแบบเนี้ยทางเราจะขายให้กับเฉพาะลูกค้าที่เป็น VIP อย่างคุณนายเท่านั้นนะคะ
คุณคะฉันมารับเสื้อสูทที่สั่งตัดเอาไว้ค่ะ
นี่คุณไม่เห็นเหรอว่าฉันดูแลลูกค้า VIP อยู่ คุณนายคะสูทชุดนี้เราให้ดีไซเนอร์ระดับประเทศเป็นคนออกแบบเลยนะคะ
นี่มันเสื้อสูทที่ฉันสั่งตัดนี่คะ
สารรูปอย่างคุณเนี่ยนะ จะมาสั่งตัดชุดสูทดูสารรูปตัวเองด้วยนะ ฉันไม่ไล่แกออกจากร้านก็บุญแค่ไหนแล้วยังจะมาพูดมากอยู่แถวนี้ คุณนายคะ
นี่คือใบเสร็จสูทนี้ฉันจ่ายเงินแล้วนี่คุณ
เธอไปเอาใบเสร็จปลอมมาหลอกคนอื่นงั้นเหรอ ทำไม ไม่พอใจ เธอจะทำอะไรฉัน
ใครกล้ามาหาเรื่องในร้านผม
ผู้จัดการคะผู้หญิงคนนี้มาหาเรื่องค่ะ หาว่าสูทชุดนี้เป็นของเขาที่สั่งตัดไว้
อ๋อ คุณเหมย
คุณเหมย
ทำไมคุณเหมยมาเอาเองล่ะครับ
ใช่ฉันมาเอาเสื้อสูทฉัน พนักงานคุณไม่สนใจฉันไม่พอยังเอาเสื้อสูทฉันไปขายต่อให้คนอื่นอีก
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับ ยังไม่รีบขอโทษคุณเหมยอีก
ขอโทษจริงๆนะคะ คุณเหมย ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณไม่รู้เหรอ คุณเหมยเนี่ยเป็นลูกค้า VIP ของเราเลย
ขอโทษจริงๆค่ะ คุณเหมย ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณนายครับ ชุดสูทนี้เป็นชุดที่คุณเหมยเขาสั่งตัดเอาไว้นะครับ ยังไงก็
แล้วยังไง คุณมีหลักฐานเหรอว่าชุดสูทนี่เป็นของเขา
ก็ใบเสร็จคุณฉีกไปแล้วไง
ฉันฉีกใบเสร็จ แล้วไหนอะหลักฐานว่าฉันเป็นคนฉีก
คุณนายครับ ในร้านของเรานี่มีกล้องวงจรปิดทุกจุดเลยนะครับ
มีอะไรกัน คนเยอะรังแกคนน้อยเหรอ
ที่รักดูสิ พวกมันนะรุมรังแกฉัน
ไม่ต้องกลัว ใครบางอาจมารังแกเมียกู รู้จักเปล่าโชคอ่ะ
คุณโชคครับ
เรื่องเกิดที่ร้านมึงบอกมาสิว่ามึงจะเอายังไง
คุณโชคครับพอดีมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยอะครับ
มึงนี่เหรอกล้ารังแกเมียกู
ก็ภรรยาคุณเป็นคนแย่งเสื้อสูทจากฉัน แล้วก็ฉีกใบเสร็จของฉันด้วย
สารรูปอย่างมึงนี่นะมีปัญญาซื้อเสื้อผ้าแพงขนาดนี้ ยังหาว่าเมียกูฉีกใบเสร็จมึงอีก ไหนมีหลักฐานไหม
หลักฐานก็กล้องวงจรปิดไงคะ
กล้องวงจรปิดเหรอ
คุณเหมยครับ กล้องวงจรปิดเสียแล้วนะครับ
ตอนนี้หลักฐานอะไรก็ไม่มีแล้ว คุณยังจะพูดอะไรอีกไหม
ได้ สูทฉันไม่เอาแล้วก็ได้ งั้นฉันขอเงินคืน
คุณเหมยครับถ้าจะคืนเงินต้องมีใบเสร็จด้วยนะครับ
ถ้ากูเป็นมึงนะ กูขับมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว กูไม่มาอยู่ตรงนี้ให้ใครขี้หน้าหรอก
รีบไปกันเถอะที่รัก งานเลี้ยงท่านประธานก็ใกล้จะเริ่มละ
คราวหน้าคราวหลัง ก็ระวังด้วยล่ะ
ฮัลโหลถิง ฉันมีเรื่องนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวถิงช่วยเอากล่องแว่นให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ อืม
สุขสันต์วันเกิดนะครับท่านประธาน ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ นี่เป็นของขวัญที่ผมกับภรรยาเตรียมไว้ให้นะครับ
ขอบใจนะ
ลองดูครับว่าท่านประธานชอบไหม
สูตรนี้
ชุดสูทนี้สั่งตัดเป็นพิเศษค่ะ ท่านประธานลองสวมดูนะคะ ว่าใส่ได้พอดีไหม
นี่มันมาได้ยังไงอ่ะ
ขอโทษที่มาสายนะคะ นี่เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เป็นแว่นตารุ่น Unlimited สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ก็แค่แว่นตาธรรมดาธรรมดายังมีหน้าเอามาให้ท่านประธาน
ของขวัญอะไรก็ไม่สำคัญหรอก สำคัญคือเป็นของขวัญที่น้องสาวผมให้ผม ผมชอบทั้งนั้นแหละ
ท่านประธานครับ เธอเป็นน้องสาวของท่านประธานจริงเหรอครับ
ใช่ พวกคุณรู้จักกันเหรอ
รู้จักกันดีเลยค่ะ แย่งเสื้อสูทฉันไม่พอ ยังฉีกใบเสร็จของฉันอีก เรารู้จักกันแบบลึกซึ้งเลยค่ะ
ท่านประธานครับเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ นี่พวกคุณจะหาว่าน้องสาวผมใส่ร้ายพวกคุณใช่ไหม ต่อไปนี้ใครกล้าร่วมงานกับสองผัวเมียนี้ถือว่าเป็นศัตรูกับผม